อ่าดูคำศัพท์ลูกดูคำศัพท์นะโอเค The last session we will study how to use in on under. Using in on under is a part of prepositions of place. That is why uh, if you will use in, on or under, you have to consider upon the the pictures, the positions of the pictures. Do you make sense? By the way, learning English vocabularies is very important. So we will read together. คำที่หนึ่งจิ้ม O N on บน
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 จิ้มแต่ภาษาอังกฤษต้อง
อนิว
O N on บน
ครูปอนิวเล่นอีกแล้วครับ
ปล่อย on new ไป O N on บน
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 จิ้มสอง I N in ใน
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 จูนจิ้มสาม U N D R under ใต้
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 จิ้มสี่ B W O K book หนังสือ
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 จิ้มห้า D E S K desk โต๊ะเรียน
D S K desk โต๊ะ เรียน
D E S K desk โต๊ะเรียน
D S K desk โต๊ะ เรียน
D E S K desk โต๊ะเรียน
D S K desk โต๊ะเรียน
จิ้มหก H E N hen แม่ไก่ H E N hen แม่ไก่ H E N hen แม่ไก่ จิ้มเจ็ด B O X box กล่อง
B O X box กล่อง
B O X box กล่อง
B O X box
จำพยายามเมอได้ไหม B O X box กล่อง
B O X box กล่อง
จิ้มเก้า D O G dog สุนัข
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 D O แปดจิ้มแปดดีมาก มีตังมีสมาธิดีมาก D O G dog สุนัข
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 จิ้มเก้า T A B L E table โต๊ะ
T A B L E table โต๊ะ T A B L E table โต๊ะ
T A B L E table โต๊ะ T A B L E table โต๊ะจิ้มสิบ
T A B L E table โต๊ะ
B I R D bird นก
B I R D bird นก B I R D bird นก
B I R D bird นก B I R D bird นก
B I R D bird นก
จิ้มสิบเอ็ด C A G E cage กรง C A G E cage กรง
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 สิบสอง H A T hat หมวก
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 H A T hat หมวก จิ้มสิบสาม H E A D head ศีรษะ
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 จิ้มสิบสี่ C A T cat แมว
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 จิ้มสิบห้าหน้าต่อไป C H A I R chair เก้าอี้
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 จิ้มสิบหก G I R L girl เด็กผู้หญิง
G I R L girl เด็กผู้หญิง
G I R L girl เด็กผู้หญิง G I R L girl เด็กผู้หญิง จิ้มสิบเจ็ด M A T mat เสื่อ
M A T
M A T mat เสื่อ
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 จิ้มสิบแปด M A N man คนผู้ชาย
M A N man คนผู้ชาย
M A N man คนผู้ชาย M A N man คนผู้ชาย จิ้มสิบเก้า C A R car รถยนต์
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 อาแจกชีตหยิบของตัวเองแล้วส่งไป อย่าเล่นจะได้กลับบ้านเร็วๆ หยิบของตัวเองแล้วส่งไป หยิบของตัวเองแล้วส่งไป
ปล่อยสามยี่สิบแปดผมเสร็จไปแล้วค่ะใกล้แล้ว
หยิบของตัวเองแล้วส่งไป
เขาจะอ่านกันโนเดียว
เป็นเรื่องก็
มันไม่เกี่ยวกับการเสร็จเขาจะอ่านกัน
ใช่
โอเค
หยิบของตัวเองแล้วส่งไป
ครูอ่านเป็นแบบคำนี้ได้ไหม
อ่า
แล้วฉันน่ะ
Book is on the desk.
เร็ว
A hen is in the box.
Dog is under the table.
ๆหยิบของตัวเองแล้วส่งไป
Pen is on
อ่าข้อที่หนึ่งดูข้อที่หนึ่งดูจิ้มข้อที่หนึ่งอย่าเหม่อนะเหม่อบ้านไม่ต้องกลับ A book is on the desk.
A book is The desk.
หนังสืออยู่บนโต๊ะ
หนังสืออยู่บนโต๊ะ
A book is on the desk.
A book is on the desk.
หนังสืออยู่บนโต๊ะ
หนังสืออยู่บนโต๊ะ
A book is on the desk.
A book is on the desk.
หนังสืออยู่บนโต๊ะ
หนังสืออยู่บนโต๊ะ
สอง A hen is in the box.
A hen is in the box.
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
แม่ไก่อยู่ใน กล่อง
A hen is in the box.
A hen is in a box.
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
แม่ไก่อยู่ใน กล่อง
A hen is in the box.
A hen is in a box.
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
แม่ไก่อยู่ในกล่อง
สาม A dog is under the table.
A dog is under the table.
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
A dog is under the table.
A dog is under the table.
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
A dog is under the table.
A dog is under the table.
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
หมาอยู่ใต้โต๊ะ
สี่ A bird is in the cage.
A bird is in the cage.
นกอยู่ในกรง
นกอยู่ในกรง
A bird is in the cage.
A bird is in a cage.
นกอยู่ในกรง
นกอยู่ในกรง A bird is in a cage.
A bird is in the cage. นกอยู่ในกรงห้า A hat is on the head.
A hat is on the head.
หมวกอยู่บนหัว A hat is on the head. หมวกอยู่บนหัว A hat is on the head. หมวกอยู่บนหัว
หมวกอยู่บนหัว
หก A, a cat is under the chair. แมวอยู่ใต้โต๊ะ แมวอยู่ใต้เก้าอี้
ใต้เก้าอี้
A cat is under the chair.
A cat is under the chair.
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
A cat is under the chair.
Cat is under the chair.
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
แมวอยู่ใต้เก้าอี้
เจ็ด A girl is on the mat.
A girl is on the mat.
เด็กผู้หญิงอยู่บนเสื่อ
เด็กผู้หญิงอยู่บนเสื่อ
A girl is on the mat.
A girl is on the mat.
เด็กผู้หญิงอยู่บนเสื่อ
เด็กผู้หญิงอยู่บนเสื่อ
A girl is on the mat.
A girl is on the mat.
เด็กผู้หญิงอยู่บนเสื่อ
เด็กผู้หญิงอยู่บนเสื่อ
แปด A man is in the car.
A man is in a car.
เด็กผู้อ่าผู้ชายอ่าผู้ชายอยู่ในรถ
ผู้ชายอยู่ในรถ
A man อ่านดังๆ A man is in the car.
A man is in a car.
ผู้ชายอยู่ในรถ
ผู้ชายอยู่ในรถ
A man is in the car.
A man is in a car.
ผู้ชายอยู่ในรถ
ผู้ชายอยู่ในรถ